เอ้าไอ้แพท มึงเคยแล้วเหรอเพื่อน กูโคตรคิดถึงเลย
โอ๊ยพ่อคิดถึงพ่อปากไม่ต้องจุ๊บ
โอ้โหแค่นิดเดียวนิดหน่อยก็ไม่ได้
แล้วมีอะไรคะจะมาปรึกษาเนี่ยเล่าค่ะ
คือว่าพี่คือ
อืม
หอมจังเลยอ่ะ
คนหรืออาหาร
คนก็เดือด
ทำไมต้องมีก็ได้ เลิฟ แก้มพี่ช้ำหมดแล้วเนี่ย
ไม่เห็นช้ำเลย
อุ้ย เลิฟอะตอนเช้ากินอะไร
กินที่พี่เรนทำให้
มันไม่นะ
ไม่เป็นไรพี่เรนทำอะไรก็อร่อยหมดแหละ พี่เรนจะทำอะไรอ่ะ
แล้วคิดว่าพี่ทำอะไรอะ เลิฟ
เลิฟขอโทษเดี๋ยวเลิฟเก็บเองค่ะ วันนี้อย่าทำของตกอีกนะคะ
ไม่ตกแน่นอนค่ะ
วันนี้ก็เป็นอย่างนี้อ่ะพี่
พี่ สงสัยนิดนึงคือมาปรึกษาหรือมาอวดอ่ะ
มาปรึกษาสิพี่พี่ไม่เห็นหรอ
ไม่เห็นละไม่อยากเห็นด้วย
ไม่ใช่พี่ไม่เห็นหรอว่าทุกครั้งที่จะมีอะไรกันนะมันจะต้องมีอุปสรรคตลอดเลยอะทำไมวะ
ติดตามชม Unlock Your Love รักได้ไหมยัยตัวร้าย ทุกวันพุธเวลา 5 ทุ่มตรง ทางช่อง GMM25